ห่างกัน1แต้มนะครับ8-9นะครับ โอ้มุนกำลังจะเสิร์ฟมานะครับเอาเสิร์ฟมาเปิด น้องแชมป์ยกเข้าไปน้องเชียร์ว่าไงมงเอายกล้นนะครับอยู่ที่เจ้าเตยมงมาเอาแล้ว ตะกร้อยังไม่จบเกมนะครับนี่คือตะกร้อยังไม่ได้จบเกมนะครับ ค่าย CEO นะครับไล่มาจาก1-9ตอนนี้ไล่มาทันที่9-9นะครับ9-9นะครับโอ้หมุนเติมมา เอาปล่อยลูกลงนะครับ เอา10-9นะครับโอ้หมุนเสิร์ฟมาน้องเชียร์เปิด เอาแชมป์ยกเข้าไปน้องเชียร์ว่าไงมงเอาเรียบร้อยดี เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าโกมลเปิดโกมลยกขึ้นมาเจ้าเตยว่าไงมงประคองมาก่อนออกเอาแล้วครับแต้มเท่ากันแล้วครับตอนเนี้ย สวนสยามเสิร์ฟมาน้องโกมลเปิดแตกเอาแล้วครับเปลี่ยนฝั่งโกมลแตกไปแล้ว11-10นะครับสวนสยามขึ้นนำนะครับเอาเสิร์ฟมาโกมลว่าไงเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาน้องแชมป์เปิดน้องแชมป์ยกเข้ามายังไม่เสียนะครับมงมาโดนเกี่ยวเจ้าเตยโกมลยกเข้าไปว่าไงเจ้าเตยมงไปเรียบร้อยเอาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ นะครับยังไม่เกมนะครับ11-11เอาเสิร์ฟไปน้องแชมป์เปิดน้องแชมป์ยกขึ้นมาน้องเชียร์ว่าไงมงไปเรียบร้อยดีเอาแล้วครับ11-11นะครับน้องแชมป์สวนสยามกำลังจะเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟมาโกมลเปิดโกมลยกเข้าไปว่าไงเจ้าเตยเอาโดนเกี่ยว เอาแล้วครับ นี่ครับเจ้าเตยซัมติงนะครับ อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ เปลี่ยนมุมมั่งนะครับเปลี่ยนมุมหลายๆมุมนะครับเจ้าเตยกำลังจะเสิร์ฟนะครับตอนนี้ เอาเสิร์ฟไปแล้วน้องเชียร์เปิดหัว เอาแชมป์ยกขึ้นมาน้องเชียร์ว่าไงมงไปเอา น้องเชียร์มงไม่ข้ามนะครับ12-11นะครับ เอาเสิร์ฟไปน้องแชมป์เปิดหัว น้องแชมป์ยกขึ้นมาน้องเชียร์ว่าไงมงฝังเรียบร้อยยังไม่เกมนะครับกำลังจะเสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่11-12เอาเปิดหัวมนยกเข้าไปเจ้าเตยว่าไงมงเอ้ามงดีนะครับ12-11เกมไม่เกม เสิร์ฟไปแล้ว เชียร์เปิด แชมป์ยกขึ้นมาน้องเชียร์ว่าไงมงอ้าวมงดียังไม่เกมเอาเสิร์ฟมาเตยเปิดเจ้าโกมลยกเข้าไปเจ้าเตยว่าไงมงไป มงดีนะครับดีครับดีครับดีครับเจ้าโกมลนะครับกำลังจะเสิร์ฟเกมไม่เกมนะครับโอ้เพียงว่างั้นเอากันแล้ว เจ้าเตยกับเจ้าโกมลลงคาถาไปแล้ว เกมไม่เกม เกมไม่เกม 12-11 เสิร์ฟไป น้องเชียร์เปิด แชมป์ยกเข้ามาน้องเชียร์ว่าไงมองไปโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 เอายังไม่เสีย เอายังไม่ตายยกน้องเชียร์มองโอ้ย เสิร์ฟไปแล้วเอาเปิดหัวมนยกเข้ามาเจ้าเตยว่าไงมองมา ดีนะครับ เอาเปิด ของแชมป์ยกเข้าไปน้องเชียร์ว่าไงมองไปโดนเกี่ยวเจ้ากบวนยกเข้ามาเจ้าเตยว่าไงมองเอาโดนเกี่ยวยังไม่เสียนะครับยกเข้าไปน้องเชียร์ว่าไงมองเอาโดนเกี่ยว โอ้ย 11-12 เสิร์ฟไปแล้วนะครับ เอาเปิดเอายกขึ้นมา มงเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วครับมงเอามงไม่ถูกน้องยกพ้นเอาแล้วเชียร์เปิดน้องแชมป์ยกเข้าไปน้องเชียร์ว่าไงมงโอ้ย โอ้ย เจ้ากมลกำลังจะเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟมา น้องเชียร์เปิดน้องแชมป์ยกเข้าไปน้องเชียร์ว่าไงมองไปเอาโดนเกี่ยว ยังไม่เสียนะครับ เอาแล้วครับเจ้าเตยมงใส่เน็ตลูกเกมเจ้าเตยมงใส่เน็ตทันไม่ทันนะครับ 11-12 ยังไม่เกมนะครับเอาเสิร์ฟไป เจ้าเตยเปิดกมลยกเข้ามายกห่าง โอ้ย เอาเสิร์ฟมาหยอดเจ้าแชมป์เปิดเจ้าเชียร์มงไปโดนเกี่ยวเจ้ากัวมนเอาแล้วเจ้าเตยว่าไง เอาโดนเกี่ยว เอาแล้วครับ จบเกมไหมนะครับ เจ้าเตยซัมติงนะครับ เจ้าเตยซัมติง แต้มที่ตามมาจาก1-9เอาชนะไปได้นะครับ นี่นะครับเจ้าเตยซัมติงของเราครับสุดยอดนะครับ